เทเบิลในอังกฤษ or เทเบิลู่ในญี่ปุ่นในไทยมีเรียกว่าโต๊ะโต๊ะโต๊ะแชร์ในอังกฤษ or อิสุในญี่ปุ่นในไทยมีเรียกว่าเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้พิลโล่ในอังกฤษ or มาคูละในญี่ปุ่นในไทยมีเรียกว่าหมอน หมอนหมอน bed in English or b e d o in Japanese in Thai we call เตียงเตียงเตียง curtain in English or curtain in Japanese in Thai we call ผ้าม่านผ้าม่านผ้าม่าน mirror in English or kakami in Japanese in Thai วีคอลกระจกกระจกกระจก Blanket in English or Mofu in Japanese in Thai we c a l l ผ้าห่มผ้าห่มผ้าห่ม Hanger in English or Han g a in Japanese in Thai we call ไม ah um ้แขวนเสื ah um ้อ ไม้แขวนเสือ้อไม้แขวนเสือ้อไม้แขวนเสือ้อ Lamp in English or l ั m p u in Japanese in Thai we call โคมไฟโคมไฟโคมไฟ Air conditioner in English or A/C in Japanese in Thai we call เครื่องปรับอากาศเครื่องปรับอากาศเครื่องปรับอากาศ or in other words air air air